น้ำตาลขึ้นแก้ยังไงครับ 1. ไปหยุดการกินแป้ง งงไหม เอ๊ะน้ำตาลขึ้นทำไมไม่หยุดกินน้ำตาลวะ จริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้ตามเข้าใจไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า ไปหยุดอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต อาจจะไม่ใช่หยุดโดยแบบ zero เลยแต่อาจให้ลดลง ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดจะเอาให้มันชัดเจนเลยถ้าเกิดไปหยุดยังไงลดยังไงอ่ะ อันดับแรกคุณก็ต้องรู้ก่อนวันหนึ่งคุณควรจะได้รับพลังงานเท่าไหร่ แล้วให้คุณจัดสรรกลุ่มพลังงานในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 30-20% พอ จะไป zero เลยไม่ได้เพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลขึ้นพวกนี้นะครับร่างกายคุณคุ้นชินแต่การใช้พลังงานจากน้ำตาลฉะนั้นคนกลุ่มนี้เวลาที่คุณอดอาหารนิดนึงคุณจะมือสั่นหายใจสั่นเหมือนจะเป็นลมร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเพราะว่าร่างกายไม่ถูกเรียนรู้ให้ใช้พลังงานจากไขมันเลย รวมไปถึงถ้าเกิดคุณกินอาหารบ้าๆบอๆเยอะแยะเนี่ยนั่นก็สะสมเป็นไขมันเยอะขึ้นทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อย ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นอันดับแรก ไปลดลงก่อนไม่ให้มันขาดแต่ลดลง พอลดลงเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณรู้จักแบ่งเวลาในการกินให้เป็นกิจจลักษณะ อย่ากินอาหารมื้อเช้าพอสายๆปุ๊บกูขอชานมสักแก้วหนึ่งสิ เดินผ่านโต๊ะไว้เอ้ยแม่งมีผลไม้กูหยิบผลไม้กินสักชิ้นหนึ่งเด้ เดี๋ยวพอกลางวันก็กินผัดกะเพราผัดไทยปงแป้งมา รู้สึกว่าหนังท้องตึงๆเว้ยกาแฟสักนิดหนึ่งสิช่วงบ่าย พอกาแฟเสร็จปุ๊บกาแฟโอ้กินขมไม่ได้กินกาแฟนมแล้วกัน พอกินไม่เสร็จ ช่วงเย็นเอากินเย็นอีกแล้ว พอกินตอนเย็นเอ้ยกลางคืนมันเพื่อนชวนแฮงเอาท์ว่ะกูแดกอีกแล้วเห็นไหมว่าทั้งวันเนี่ยร่างกายมันไม่เคยขาดน้ำตาลเลย ร่างกายมันจะไม่เรียนรู้ในการที่จะดึงไขมันมาใช้และน้ำตาลมันก็เกิน ฉะนั้นคุณต้องไปหนึ่งไปหยุดเอาน้ำตาลเข้าซึ่งน้ำตาลมันก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตอะไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลอะไรต่างๆไปลดลงให้อยู่ที่ประมาณ 20-30% 2. ให้พักเบรกกินเป็นมื้อๆถ้ามันยังหิวมากๆคุณเริ่มจากกิน3มื้อ แต่มื้อสุดท้ายเนี่ยอย่ากินหลัง6โมง แล้วกินมื้อนี้จบแล้วคือจบกันระหว่างมื้อไม่ต้องมีกินขนมอะไรแบบ snack อาหารว่างไม่ต้องกินดื่มน้ำเปล่าพอ นะครับเพื่อให้ร่างกายได้ กูกินน้ำตาลมาแล้วเอาไปใช้ช่วงจังหวะนี้ไม่มีกูใช้ไขมันบ้าง มันจะได้มีการสลับสวิตช์การใช้น้ำตาลกับใช้ไขมัน พอคุณเริ่มอยู่ตัวกินพลังงานพอแล้วคุณก็เริ่ม เผาๆเรื่องการกินน้ำตาลได้นะครับ ให้คุณทำ IF ทำ IF คือการที่เราขมวดปมจากพลังงานอาหารที่เรากินทั้งหมด3มื้อเนี่ย ให้เราขมวดมาเหลือ2มื้อ ฉะนั้นใน2มื้อเนี่ยคุณจะต้องกินเยอะขึ้น คุณก็ต้องดูมิติอื่นในการเสริมกำลังย่อยไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้ดีการออกกำลังกายการขยับเขยื้อนร่างกาย คราวนี้ร่างกายจะมีลูปในการที่จะ ลดเอาน้ำตาลเก่า ลดเอาน้ำตาลใหม่เข้ารู้จักจัดการกับน้ำตาลได้ง่ายขึ้นและช่วงเวลาที่มันเว้นว่างรู้จักดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ได้มากขึ้น มันก็จะรู้สึกว่าความอ่อนเพลียลดลงเมื่อคุณหยุดอาหารไม่โหย แล้วพอน้ำตาลมันถูกใช้ไปอย่างเหมาะสมและหมดจดมันก็ไม่มีอะไรมาเกิน นอกจากนี้ไขมันเก่าคุณได้ใช้ด้วยร่างกายคุณจะลีน คุณจะมีกำลังวังชา คุณจะดูผอมเพรียว คุณจะรู้เป็น energy หน้าตาคุณจะเด็กขึ้นเพราะน้ำตาลไม่มาเผาทำให้เกิดการอักเสบ โคตรได้หลายต่อเลย แต่มันไม่ใช่เอะอะมาปุ๊บเฮ้ย น้ำตาลสูงเหรอหยุดกินน้ำตาลบ้าบอ หยุดกินน้ำตาลแต่กินข้าวขาวฉ่ำเลย หยุดกินน้ำตาล แต่ผลไม้หวานน่ะไม่หยุดนะ เนี่ยแหละครับไปใช้ให้มันอย่างเข้าใจ มันจะได้รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา นะครับแล้วก็อีพวกของปรุงแต่งปรุงรสแปรรูปไปหยุดซะ เพราะพวกนี้มันกระตุ้นการทำให้การทำงานของตับมันอ่อนแอลงตับไตอ่อนแอลง พอตับไตอ่อนแอลงตับมันทำหลายอย่างไง มันไปโดนโหลดในการกำจัดพิษของเสียมาโจมตีอ่ะการที่จะมาจัดการกับน้ำตาลมันก็จะอ่อนด้อยลงไปอีกนะ